จะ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 แปลพยายามปิดหน่อยค่ะพยายาม อะไรเนี่ยพวกคุณเล่นเทะ
ไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็น
น้องเจแปน
เจไจ๋แปน Channel
เอาละครับหลังจากที่หน่วยพิฆาตอสูรรุ่นเยาว์ของเราได้ผ่านศึกมาแล้วครับตอนนี้ทุกคนก็มารักษาตัวอยู่ที่คฤหาสน์ผีเสื้อและวันนี้ครับ เราจะให้ หน่วยพิฆาตรุ่นเยาว์ฝึกวิชาเพิ่มนะครับนั่นคือวิชาฝึกประสาทสัมผัสนะครับ ใครเคยดูน่าจะรู้นะครับวิชานี้ฝึกยังไง เดี๋ยวเรามาอธิบายกติกาง่ายๆกันก่อนนะครับมีถ้วยน้ำทั้งหมดเก้าใบนะครับแต่ละฝ่ายจะต้องหยิบถ้วยน้ำสาดไปที่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งถ้วยน้ำนั้นก็ใส่ยาวิเศษแสนขมเอาไว้นะครับ การป้องกันทำได้เพียงแค่เอามือปิดไปบนฝาแก้วน้ำเท่านั้น มาครับคู่แรกเราขอคุณเจเจคุณแต่งตัวเป็นใครนะครับ
เออมุยจิโร่
มูจิโร่กับคุณมามินะครับซึ่งเป็น
เดี๋ยวจะก็จ้า
เนซึโกะจังมาเลยคู่แรกเจอกันหน่อยสิใครจะเปียกใครจะไปครับมาดูกัน คู่แรกนะครับการฝึกวิชาประสาทสัมผัสระหว่างมูจิโร่เสาหลักกับเนซึโกะผู้น่ารักนะครับเริ่มได้เอาแล้ว จับมือทำไม นะทำอะไรทำอะไรกัน จับแล้วสาดสิเออสาดไปเลย
โอ้ไปไงครับผมเป็นพิธีกรทางอากาศ
ไอ้ค้างค้างนี่ช้าช้าช้า ช้าช้า ต่อต่อต่อ เฮ้ยเฮ้ยจับมือเลยอ่ะ
ทำไมทำไมตอนที่ว่ากติกาไม่เข้าใจพอเล่นจริงไม่เข้าใจอะไรเลย
ไม่ใช่ใจเป้าเนซึโกะโกงเนซึโกะเล่นจับมือเลยก็สาด
เหมือนกันเหมือนกัน อ้าวเขาให้ปิดแล้วก็จับมันโดนแล้วก็สาดจับมันโดนแล้วก็สาด
อันนี้ อันนี้ก็ อันนี้ก็ทำอะไรอยู่ไม่รู้มืออีกข้างหนึ่ง อ้าว คู่นี้เป็นการสาธิตนะครับคู่ต่อไป
ว้าวสาธิตเองเหรอ
ทัน ทันจิโร่กับคุณคานาโอะมาหน่อยสิครับ เอาละครับศึกระหว่างคุณ ทันจิโร่กับคุณ
อืม คานะ
คานาโอะนะครับ ฝึกประสาทสัมผัสนะครับ เริ่มได้ เอาไง เอาเอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพวกคุณเข้าใจไหมครับว่าเราเล่นอะไรกัน ทำไมแลกกันสายอย่างนั้น โอ้ยให้ตกทั้งคู่ให้ตกทั้งคู่นะครับโอ้ย
จะมาจะ นี่ไงจะมานอนจะขวา
โอ้ย เอาเปลี่ยนคู่ซิคราวนี้ ขอคุณทันจิโร่กับคุณ
มุยจิโร่
มูอิจิโร่เสาหลักมา เอาละครับการฝึกระหว่างดาวลงพุ่งแรงอย่างทันจิโร่ แล้วก็เสาหลักขี้เก๊กอย่างมูอิจิโร่
ขี้เก๊กตรงไหน
นะครับเริ่มได้ เอาเอาโอ้โอ้เยี่ยมครับโอ้โอ้ยประสาทสัมผัสเยี่ยมเยี่ยมมาก อะไรอะไรทำอะไรกันครับ
อย่าบีบ ไอ้เจอย่าบีบดิ
อ้าวโอ้ยหมดอย่างรวดเร็วนะครับ
เจบีบ
รู้สึกว่าคุณทันจิโร่จะ โดน damage เยอะกว่านะครับ
ไม่เจบีบอย่างเงี้ยดูดิ
เอาแต่งงอ่ะ
อ่ะ ต่อไปคู่ใครดี
จะไปก่อนไหม
อ่าอ่ามาเลยคุณเจแปนกับคุณเนซึโกะมาเลยคุณเจแปนคุณคานาโอะมาครับ เอาละครับศึกระหว่างคานาโอะกับเนซึโกะจังเริ่มได้ โอ้ยฝีมือนี้ครับอ้าวอ้าวเจแปนพยายามปิดหน่อยค่ะพยายาม <laughs> อะไรเนี่ยพวกคุณเล่นเทะ
ไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็น
น้องเจแปนค่ะ ทำไมคุณเปียกโชกอย่างนี้ โอ้ยแกล้งเด็กแกล้งเด็กมีแกล้งเด็ก
เราไม่มี
เพื่อนๆ
อะไร ในนี่เราต้องเป็นดาบพิฆาตอสูร
ทุกคนเล่นไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย เดี๋ยวยอดฝีมือจะโชว์ให้ดูมาป๊าป๊าจะเล่นกับหมามีเองล้างแค้นให้
นี่ นี่ก็คือศึกระหว่างทันจิโร่กับเนซึโกะนั่นเองเจจิทันจิทันจิโร่สองคนมาสาม สองหนึ่งเริ่มโอ้โหโอ้โห ไอ้ โอ้ยโอ้ใครใครจะใครจะเป็นโอ้โอ้ โอ้โห น้ำหมดอย่างรวดเร็วนะครับ
ป๊าป๊านิสัยไม่ดี
โอ้ พอแล้ว
ใครโดนสาดบ้าง
ไม่คือถ้าหมดแล้วพอๆกันแต่ว่า
อืมอืม อืม
เอาไม่เอาทีหลังอ่ะ
คือโดนหมอมีคนเดียวไม่ว่านะกระเด็นมาโดน
ไม่ใช่เนี่ยเอาน้ำเหลือ เอาน้ำเหลือคือสาดไปแล้วแล้วเหลือเอาน้ำเหลือมาเทอีก
อ่ะ การฝึกวิชาต้องมีไหวพริบใช่ไหม ทันจิโร่จุก ศึกนี้เป็นศึกตัดสินใครเป็นทันจิโร่ตัวจริงโอเค ทันจิโร่จุกทันจิโร่สุดหล่อ เอายังมา มา
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่งเริ่ม
ตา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  อะไรอ่ะไม่ไม่เปียกเลยเห็นไหมเพื่อนรู้ยังใครเป็นทันจิโร่ตัวจริงดูหน้าผมสิครับหน้าผมไม่เปียกเลย
นี่ดู
ป๊าป๊าตัวสูงอ่ะ
เห็นไหมเนี่ยฝีมือดูว้าย
เบอร์น้ำสุดๆไปเลย
อ้าวขออีกหนึ่งคู่เขาขอแก้มือครับน้องเจแปนคาโนกับพี่เจเจ
อ๋อมาเด้
มุยจิโร่ เอาละครับศึกล้างตาระหว่างคาโนจังกับมุยจิโร่จอมโหดและเถื่อนและตัวใหญ่ เตรียมตัว เริ่มได้เอาละครับโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอาแรกกันแล้วครับโอ้ย ไม่ได้มีสารและเซนฝีมืออะไรเลยครับมั่ว <laughs> กันมั่วไปหมด
จะไปม่วง หนูก็โง่
โอ้ย
ไปไม่เป็น
พวกคุณ ในฐานะหน่วยล่าอสูรนี่เราขอปรับให้พวกคุณตกหมดทุกคนครับ เปียกกันไม่ได้เรื่องแล้วนะครับเอาคลิปนี้เปียกปอนพอแค่นี้แล้วครับไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่าหนาวไปเพื่อนๆอยากให้เราทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกข้างล่างนะครับ อย่าลืม
เดี๋ยวมาสับตะไคร้
กดติดตาม
กด subscribe กดไลค์กด
สั่นกระดิ่งด้วย
แช
แชร์ แล้วก็สั่น่กระดิ่งด้วยนะ
ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เปียกหมด